ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมาบันทึกธรรมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ อยู่กับคุณหมอเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ผมชื่อ เภสัชกรเอกวัฒน์ วิปันโสนะครับ อยู่โรงพยาบาลขุนตาลนะครับ หลายๆคนก็จะเรียกว่าเป็นคุณหมอเอกนะครับเพราะว่า
ค่ะ
หลายท่านก็จะบ้านเราเนาะทางเมืองเหนือก็จะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพไหนก็จะเรียกคุณหมอหมดนะครับ
ค่ะ วันนี้คุณหมอจะมาแบ่งปันประสบการณ์ก่อนฝึกวิชามโนสัมผัสและหลังฝึกนะคะว่าเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงยังไงกับตัวเองคะ
ครับ คือเบื้องเบื้องต้นเมื่อก่อนนี่นะครับเขา ของผมนี่จะเป็น ลักษณะว่าปกติเราจะไม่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 ได้มีกระบวนการอะไรมากคือจะเหมือนชาวพุทธเนาะก็คือ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิเงี้ยครับแล้วก็ พอมาได้รับการฝึกในมโนสัมผัสเนี่ยก็เห็นความรู้สึกว่าเอ๊ะแตกต่างกันมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ แรกๆก็ไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนมามามาดู ตอนที่อาจารย์ มาครั้งแรกเนี่ยก็พิธีแบบในการฝึกก็ไม่ค่อยจะมี พิธีที่จะมีขั้นมีตอนอะไรมากก็ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับก็เป็นลักษณะที่ว่า
ค่ะ
ใช้ประสบการณ์แล้วก็ใช้แนวแนวทางที่ให้เราเนี่ยลืมตาในการปฏิบัติโดยไม่จำเป็นต้องหลับตาในการปฏิบัติ
ค่ะ เป็นสมาธิลืมตา
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
จริงๆเมื่อก่อนผมไอตอนนั้นเวลาสวดมนต์ไหว้พระก่อนแผ่เมตตานั่งสมาธิแต่เวลานั่งผมก็หลับแบบบางทีไม่ไม่รู้สึกตัวนะฮะก็คือมันว่าเรานิ่งไปจะมันไม่รู้ว่ากี่นาทีกี่ชั่วโมงกว่ามารู้สึกตัวเอ๊ะเหมือนว่าเราหลับหรือเปล่าหรือเราได้ภาวนาในใจไหมไม่ไม่ไม่ มันตรงนี้ทำให้เราคิดว่าเอ่อ สิ่งที่อาจารย์พูดว่าการที่เราปฏิบัติโดยการลืมตาเนี่ยน่าจะทำให้เราเกิดมีสติที่มากกว่าการหลับเพราะเราไม่รู้สึกตัวว่าเราหลับหรือเราภาวนาอยู่ในระหว่างที่เรานั่งสมาธิ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ในส่วนที่เรามาใช้ประโยชน์ก็มีก็มีเยอะครับเมื่อก่อนนี่ก็ อ่าผมก็จะเป็นคนค่อนข้างที่ว่า อ่าเวลาเขามาถามอะไรหรือตอบอะไรไม่ถูกใจเราก็อาจจะหงุดหงุดหงิดง่ายครับ
ค่ะ
ครับก็จะเป็นคนที่แบบว่า ออพอหงุดหงิดแล้วก็จะพยายามจะหาคำตอบโต้เถียงแล้วก็จะมาเก็บความคิดของเราหลายวันว่าเอ๊ะเราผิดหรือเปล่าที่เขามากล่าวหาบางอย่างหรือเขามาถามแล้วไม่ถูกใจเขาหรือเปล่า
อืม ค่ะ
แล้วเขาเราก็มาคิดต่อเอ๊ะแล้วเขาจะคิดอะไรกับเรายังไงต่อแล้วเราจะทำอย่างไรแล้วพรุ่งนี้เราจะเจอหน้าเขายังไงถ้าเกิดว่าเรามีปัญหากับเขาตอนนี้ก็พอใช้วิชามโนสัมผัสก็เป็นอาจารย์ที่บอกว่าเริ่มต้นที่เราเกิดมาเราก็ไม่มีอะไรนะครับก็ก็ถือว่าเรา
ค่ะ
อาศัยความจำเราอาศัยหลายอย่างที่เราได้เรียนรู้มาจากพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นชื่อเป็นอะไร ที่เราจำมาแล้ว
ค่ะ
แล้วเราไปยึดติดแต่ตอนนี้ก็หลังจากที่เราได้ฝึกมโนสัมผัสก็เป็นลักษณะที่เราเห็นว่าสิ่งบางอย่างที่เข้ามาเนี่ยเราใช้สมองในการแปลความหมาย
ค่ะ
แล้วก็จำในสิ่งที่เรียกเป็นคำนามสรรพนามที่แทนว่าเราตัวเราซึ่งจริงๆแล้วบางครั้งที่เราฟังมาถ้าเราไม่ปฏิบัติมันก็เหมือนว่าเราจำคำพูดมามาคนอื่นมาพูดพอเราได้ปฏิบัติก็เห็นว่าเออในสิ่งที่ว่าเอ๊ะจะเกิดปัญญาได้อย่างไร
ค่ะ อืม
ในเมื่อไม่ได้ศึกษามาบางวิทยาศาสตร์จะพิสูจน์ได้อย่างไรผมก็มามานั่งวิเคราะห์พินิจดูก่อนที่มาปฏิบัติว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะเขาจะมีแนวไหนให้เราฝึก
อืม
พอได้รู้ว่าเออมันมีเครื่องมือนะครับเครื่องมือในสิ่งที่ เป็นเทียนที่หออาจารย์ทั้งปู่ใหญ่ปู่โตว่าไอ้ตรงนี้จะทำให้เรารู้ว่าหลังจากที่เราได้ น้อมเนาะน้อมบารมีครูบาอาจารย์เข้ามาแล้ว มีองค์ภาวนาในใจเนี่ยแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างไรกับกับสิ่งที่เรา ได้รับรู้ก็จึงทำให้เราว่าอ๋อจริงๆแล้วก็คือทุกอย่างในโลกมันมีสสารและพลังงานอยู่แต่ถ้าว่าถ้าเรามีจิตที่เรานิ่งสักพักแรกๆผมก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไรนะครับแต่พอฝึกมาหลายๆวันหรือเป็นเดือนเป็นอะไรมันก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เรา
ค่ะ ค่ะ
มันแป๊บๆเนี่ยมันก็จะมีความชัดขึ้นนะครับชัดขึ้นแล้วก็แต่บางวันถ้าเราจิตใจของเรา ยังวุ่นวายแต่มันก็จะไม่ไม่เกิดว่าเอ๊ะเรารู้สึกมันทำไมไม่เหมือนครั้งแรก
อืม
ก็เลยไม่ไม่อยากจะคิดว่าเอ๊ะมันเกิดเพราะอะไรบางครั้ง เคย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 อ่านตำราบางอย่างบอกว่าเออเราก็อย่าไปนึกว่ามันเกิดบางทีมันอาจจะไม่เกิดเพราะช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงเราอาจจะไม่พร้อมร่างกายอาจจะไม่มีสมาธิพอแต่อาจารย์หลายคนท่านก็บอกเนาะอย่างเช่น ครูติ๋วบ้างหรือว่าอาจารย์ นะก็จะมาบอกในกับว่าในสิ่งที่เราทำก็ทำไปเถอะถ้าถึงเวลาก็จะรู้เอง
ค่ะ
ก็หลายอย่างก็เริ่มรู้ด้วยตัวเองบ้างล่ะครับก็คือในสิ่งที่เราเคยโกรธเราก็บอกว่าเออในสิ่งนั้นมันแค่เป็นอารมณ์ชั่ววูบเราไม่ยึดถือถ้าไม่ไม่ยึดถือตรงนี้เราก็ไม่โกรธเราก็จะไม่มีความรู้สึกว่า ไอ้สิ่งเนี้ยมันแค่ชั่ววูบมันก็คงหายไป
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ยึดติดมาว่าจะไปโกรธเขาเอ๊ะนู่นนี่นั่นเราไม่ต้องอธิบายอะไรมากเพราะว่ามันผ่านไปแล้วถือว่ามันเป็นอดีตเราก็จะพยายามอยู่กับปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ดีขึ้นเยอะครับหลังๆมาก็ บางทีก็เคย ต่อว่าคือโต้ตอบในเรื่องของ ประเด็นขัดแย้งทั้งแฟนบ้างเพื่อนที่ทำงานบ้างก็ทำให้รู้สึก เขาไม่สบายใจเราก็ไม่สบายใจหลังมาแล้วก็ฟัง ฟังมากกว่าที่จะโต้ตอบ
ค่ะ
ครับบางครั้งเราก็ไม่อยากเอาชนะก็เฉยไปซะ
อืม
ในวันนี้วันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเราเริ่มต้นใหม่โดยที่เราก็ปล่อยวางความคิดนั้นออกไปครับ
ค่ะ ที่คุณคุณหมอบอกว่าฝึกแล้วมันแป๊บๆนี่คืออะไรอะฝึกยังไงช่วยอธิบายนิดนึง
อ๋อ คือตอนนั้นเราใช้เทียนถือเทียนนะครับ
คือตอนกำเทียนอ่าค่ะ ค่ะแล้วมันมีคลื่น
ก็ มันก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
ค่ะ คลื่นครูบาอาจารย์
เอ่อคลื่นครูบาอาจารย์ก็เข้ามาว่า
ค่ะ เข้ามากระทบ
กระทบว่าเอ๊ะมันมันเหมือนมีเข็มทิ่มแทงหรือว่ามีกระแสไฟแป๊บๆที่ตรงฝ่ามือที่เราถือไว้แต่หลังนั้นผมก็ไม่ไม่ถืออีกก็ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทางหลังจากถ้าเราไม่ถือน้องไปเจอตรงๆว่าเอ๊ะจะได้ไหม
อ่าค่ะ ค่ะ คือน้อมบารมีจากอากาศ จากอากาศ
ก็จากอากาศก็
มีใช่ไหมคะ
หลังมาก็มีความรู้สึกว่าโอ้ก็คล้ายๆกับที่เราเคยถือเทียนครับก็สามารถที่บอกว่าอาจของอาจารย์ที่มโนสัมผัสก็สามารถที่จะ
ค่ะ
พิสูจน์ได้โดยโดยทางวิทยาศาสตร์ว่าแล้วก็รู้ด้วยตัวเองว่าถ้าปฏิบัติในระดับหนึ่งจิตนิ่งพอก็จะรู้ในพลังงานหรือในสิ่งที่เรา
พิสูจน์ได้
หาคำตอบมานานว่าเออน่าจะมาถูกทางเนี่ยครับ
แล้วตอนนี้คุณหมอเอกเปลี่ยนแปลงไปนี้ที่บ้านรู้ไหมคะ
แรกๆนี่เขาต่อต้านมาเขาบอกงมงายนะครับว่าอะไรเขาฝึกอะไรอย่างนี้ไม่เห็นเหมือนที่ในเออเขานั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระอะไรทำอะไรคือเหมือนแบบว่า
อืม อืม
เป็นความเชื่ออะไรโง่งมงายอะไรหรือเปล่าก็โดนสารพัดต่อว่านะ
ค่ะ
ผมก็เฉยผมก็ออกมาก็หลังๆมาก็ชินหลังๆมาเขาก็ไม่ว่าละเขารู้ว่าอ๋อไปก็ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยเขาคงหมดคำว่าแล้วมั้งเนาะคือคำว่าที่จะหยุดยั้งเราว่าไปเพราะอะไรยังไงเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้ววิชานี้ให้ประโยชน์กับคุณหมอและครอบครัว กับคนรอบข้าง ยังไงบ้างคะคุณหมอช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับ ในในสิ่งนี้คือ ผมก็ได้ในในสิ่งที่ อาจารย์แนะนำมาเนาะตั้งแต่อาจารย์เบิ้มแล้วก็ที่ในเรื่องของมโนสัมผัสมาว่าการแผ่เมตตานี่สำคัญมากหลังจากที่เราได้ นั่งวิปัสสนาหรือว่าเจริญกรรมฐานก็ดีหรือว่าใช้วิชามโนสัมผัสมันต้องมีการแผ่เมตตา
ค่ะ
เอาเมตตาถึงคนนั้นคนนี้ที่เจ็บป่วยตอนนั้นนี่คือเป็นเพื่อนของที่ทำงานนะลูกเขาไม่สบาย
อืม ค่ะ
แต่เขาก็ยังไม่ได้ถึงกับการปฏิบัติเขาก็เริ่มปฏิบัติแต่ผมก็ช่วยในเรื่องว่าแผ่พลังแต่ก็ก็ไม่รู้ว่าจะลงหรือเปล่านะคือถ้าอาจารย์ว่าเอาแผ่ลง น้อมบารมีครูบาอาจารย์ลงอาหารลงอะไรให้กินให้อะไรนะลองดูก็ ปรากฏว่าเอาไปให้เขากินเขาก็เพราะว่าเออมันหายมันดีขึ้น
อืม
ก็เลยว่าก็ เห็นว่าพลังงานของครูบาอาจารย์เนี่ยคงจะสามารถช่วยได้ในตรงนี้ก็มั่นใจขึ้นว่าโอ้น่าจะเป็นสิ่งที่เรา
ค่ะ
ทำมาแล้วน่าจะถูกทางอยู่
ค่ะ
ครับ
อยากจะให้คุณหมอช่วยเชิญชวน ผู้ที่ยังไม่รู้จักวิชามโนสัมผัสนิดนึงค่ะ
ครับคือในเบื้องต้นนะครับคือการที่เราไม่เชื่ออะไรในสิ่งบางอย่างอยากให้เรามาลองปฏิบัติดูก่อนนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะไม่ถูกจริตหลายคนที่เคยมาปฏิบัติมามันไม่เหมือนกับที่เราเคยทำแต่เราลองหมายว่าเปิดโอกาสเปิดใจให้ตัวเองดูก่อนแล้วมาลองฝึกดูถ้าแนวทางนี้สามารถพิสูจน์ได้จริงแล้วมีประโยชน์เราเห็นผลว่าดีกับครอบครัวแล้วเรารู้สึกชีวิตเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคือเป็นสิ่งที่เราอยากให้มาทดลองดูก่อน
ค่ะ
ครับก่อนที่เราจะเชื่ออะไรจากคนอื่นครับ
ค่ะให้กำลังใจคนที่ท้อหน่อยค่ะ
ใช่ครับว่าบางคนก็
บางคน ฝึกแล้วค่ะ
ถอยฝึกแล้วถอยไปจุดจุดเดิมก็มีนะครับเพราะว่าผมก็เคยมีนะครับแล้วผมก็มีความฮึดเป็นครั้งครั้ง
นั่นสิค่ะ ค่ะ
หลังๆมาถ้าเราว่างเราก็ทำนะครับ
ค่ะ
ถ้าช่วงที่จะมีโอกาสว่างที่สุดคือหนึ่งไอตอนที่เราตื่นมาครับ
ค่ะ
ไอช่วงนั้นตอนจะตื่นเราอาจจะมาลืมตาหรือว่าทำสักแป๊บหนึ่งก็ตื่นก็ตรงนี้ก็คนอื่นก็ไม่แปลกใจละเพราะว่าการทำลักษณะนี้อยู่ท่าไหนก็ได้
ค่ะ
ครับก็ไม่จำเป็นต้องนั่งภาวนาอย่างเดียว
ค่ะ
ก็ทำให้คนอื่นก็ไม่เห็นความแตกต่างว่าเราทำอะไร
ค่ะ
ครับก็จะทำให้เราเกิดความชินแล้วก็น่าจะทำให้ ง่ายต่อการทำงานโดยที่เราไม่ต้องมาจำกัดว่าเวลานี้ตอนนี้ฉันต้องทำแล้วนะถ้าไม่ทำเราบางวันเราก็อาจไม่ทำแล้วก็ไปทำวันที่เราว่างจิตใจเราพร้อม
ค่ะ
แต่ก็อย่าไปทิ้งครับไม่งั้นเดี๋ยวก็จะกลายเป็นเริ่มต้นใหม่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอเอกมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ที่แบ่งปันสิ่งดีๆให้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ